ที่ระยองก็จะท่วมเหมือนเหมือนกันทุกที่ครับน้ำ <laughs> น้ำท่วม อันนี้คือตรงแยกเกาะกอยนะครับ น้ำท่วม เหมือนกันนะครับทุกที่ ทุกที่ที่ว่ามีฝนตกคือฝนตก นานอ่ะฝนตกสองวันอย่างเงี้ย ก็ตกแรงตรงนี้ก็ท่วมไม่มีที่ระบายน้ำไม่มีที่ไปอะครับ ก็ก็ท่วมเลย ที่ร้านก็เอากระดาษเอาอะไรนะถุงทราย มา แล้วก็ค่อยๆไปครับทางนู้นก็เอาทรายอะไรมากั้นร้านขายรถเครื่อง น้ำท่วมมาน้ำท่วมมาครับเสียงน้ำท่วมเต็มหมดแล้วครับ พอฝนตก ถ้ารถไม่ดี หรือรถไม่พร้อมนะครับ คือมันไม่มีที่ระบายสูบไปยังไงก็ได้เครื่องสูบน้ำอย่างเงี้ยนะครับ ก็ค่อยคานกัน <laughs> โอ้ย ครับ อย่าเสี่ยงนะครับถ้ารถไม่พร้อมถ้ารถเช็คอะไรไม่พร้อมเนี่ยดูดูนะครับ อันตรายมากครับ ตรงเกาะกอยปีนี้ไม่มีที่ระบายเลยคือเขาถมที่กันเยอะมาก โอ้โหนี่ครับ รอดมาได้ไงเราเนี่ยรถก็เก่า โอเค ง่ายๆ ก็ท่วมมาตรงแยกออกไปทางเกาะกอยนะครับ อันนี้เราพ้นมาแล้วครับเนี่ยฝนตก ตกท่วม ระยองหลายพื้นที่ครับไม่ว่าเฉพาะระยองในจังหวัดอื่นที่มีฝนพายุเข้าเนี่ยทางต่างๆเจ้าหน้าที่เขาก็มาดูครับมันก็เดือดร้อนกันหมดนะครับธรรมชาติอะพายุเข้า แถวทางอีกไปหน่อยก็จะมี น้ำท่วมเข้าซอยอะครับ อันนี้ถนนใหญ่นะครับถนนใหญ่ก็ แถวแถวออกไปทางบ้านเพก็เสม็ด หรือออกไปทาง บ้านฉางเข้าชลบุรี ก็มีฝนตก แล้วก็มีน้ำท่วมตามถนนเส้นนี้เนี่ยครับเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยสายเส้นเส้นสายสามหกสุด บางนาตราดนะครับแต่แต่ช่วงนี้ไม่มี ไม่มีน้ำท่วมคือถนนเขาสูงอยู่ก็มีคลองระบายก็ เดี๋ยวไปอีกหน่อยจะมี น้ำทางทางทางมันก็ท่วม ที่ลุ่มแหละครับคือบ้านบ้านเรา บ้านระยองเรามันก็เจริญขึ้นก็ก็ถมที่ ไว้ทำ ทำบ้านทำสิ่งปลูกสร้างไว้ก็ถมไว้ก็ช่วง เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปในซอยนี้ครับซอย ซอยซอยบ้านดอนซอยพวกนี้เป็นซอยพัฒนาประเสริฐแปดนะครับเนี่ยดูนะครับมันก็ท่วมอ่ะท่วม ท่วมทุกที่ ในซอยมีน้ำขังคือเขามาถมที่ถม อะไรไว้สร้างอาคารสร้างบ้านสร้างอะไรครับ ไปอีกประมาณ ร้อยเมตร ก็ น้ำ นะครับรถเรือเริ่มลุยมาค่อยๆคลานมากันนะครับก็น้ำท่วมเหมือนเหมือนเหมือนที่ถนน สายบ้านค่ายอะครับสายบ้านค่ายระยอง ปีนี้น้ำเยอะ น้ำเยอะ แต่ตรงนี้น้ำตกมาแรงหน่อยก็มีท่วมแล้วครับตรงนี้ครับก็ ก็รถ รถเครื่อง หรือรถเครื่องมา เราก็ให้เขาไปค่อยๆไป ให้ได้ผ่านไป เรา รถใหญ่ ไปได้โอเค ผ่านไปได้นี่ก็ท่วมเลยก็ตรงนี้มันก็จะเป็นเป็นทุ่งอะครับน้ำก็จะระบายตอนนี้เขามาถมแล้ว ถมที่ถมอะไรก็ น้ำไปไม่ไหนมันก็มาขังอยู่ตรงนี้ครับ ครับ น้ำน้ำน้ำมาขังตรงนี้ น้ำไม่รู้จะไปไหนก็ ขังตรงเนี้ย ขังอยู่ตรงเนี้ยครับคุณ ครับ ตอนพายุเข้าต้นไม้โค่นอะไรโค่นอันนี้เหลือต้นหนึ่งครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ค่อยๆคลานกันมา <laughs> เยอะ รถนะครับรถรถมากันเยอะมากแต่ก็มาได้ครับค่อยๆคลานมันมา ครับ นะครับแต่ผมก็จะเลี้ยวเข้าทางซอยบ้านผมครับ ถ้ารถไม่พร้อมหรือไม่ดีเช็คเดินไม่ได้ก็ อย่ามานะครับนี่โอเค อันนี้เข้าบ้านแล้ว ซอยเข้าบ้าน ไม่มีฝนเอ่อตรงนี้เขาถมสูงที่แถวบ้านผมเขาถมสูงขึ้นมา สูงสูงมามาถึงบ้านละมาถึงซอย อันนี้ครับ อ่ามาถึงนู่นออกไปตรงนู้นก็น้ำท่วมเข้าเข้าบ้านนะโอเคผมจบคลิปแค่นี้นะครับ